ต้องใช้เวลานานเท่าใดธาตุกำลังสีที่มีครึ่งชีวิต 100 ปี จึงจะมีปริมาณเหลือเพียง30%นะครับ ในที่นี้ครูจะใช้สมการล้วนๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาแจกแจงสมการกันก่อนนะครับว่าสมการที่เราใช้นะครับที่เป็นไปได้ก็คือมี n เท่ากับ n 0 e ยกกำลังลบแลมดา t นะครับ หรือเราจะใช้ n เท่ากับ n 0หารด้วย2นะครับ เวลาที่ทั้งหมดนะครับ หารด้วยครึ่งชีวิต แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งค่าแลมดานะครับจะขึ้นอยู่กับ ln 2นะครับ หรือว่า 0.693 นะครับ หารด้วยครึ่งชีวิตอย่างนี้นะครับ สมการ3สมการนี้นะครับ มีที่มาเดียวกันนะครับ เราใช้สมการไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูจะใช้สมการแรกแล้วกันนะครับ มาเริ่มต้นนะครับ เราเขียนสมมติฐานกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่ n 0ครับธาตุกำลังสีเริ่มต้นนะครับ เราเริ่มที่ 100% นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ t นะครับ ซึ่งโจทย์เขาสนใจนะครับว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับธาตุกำลังสีนะครับ จะเหลือ n นะครับ เท่ากับ 30% ลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาแทนค่ากันเลยนะครับว่า จุดเริ่มต้นนะครับ n 0นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ 100% นะครับ และ n ตอนสุดท้ายนะครับ เหลือแค่ 30% นะครับ e ยกกำลังลบแลมดา t นะครับ แลมดานะครับ เราจะได้จากสมการนี้นะครับว่าแลมดานะครับจะเท่ากับ ln 2นะครับก็คือ 0.693 นะครับ หารด้วยครึ่งชีวิตนะครับ ซึ่งครึ่งชีวิตนะครับ ตรงนี้นะครับ โจทย์เขาให้มาแล้วครับ 100 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เขียนครึ่งชีวิตให้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ 0.693 นะครับ หารด้วยครึ่งชีวิตก็คือ 100 นะครับ เพราะฉะนั้นค่าแลมดานะครับจึงมีค่าเท่ากับ 0.00693 นะครับ หรือจะเขียนว่า 6.93 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือค่าคงที่การสลายนะครับ เราได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะเพิ่งไปแทนค่าในสมการนะครับ เดี๋ยวมันเสียเวลานะครับ เราเขียนสมการให้เสร็จเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ 3 เท่ากับ 10 e ยกกำลังลบแลมดา t นะครับ 10 นี่ที่คูณกันอยู่นะครับ ก็ย้ายไปหารนะครับ ก็ได้ 0.3 นะครับ จะเท่ากับ e ลบแลมดา t ใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเรา take ln เข้าทั้งสองข้างของสมการนะครับ ln 0.3 นะครับ เท่ากับ ln e ยกกำลังลบแลมดา t ใช่ไหมครับ ตรงเลขชิดกำลังนะครับ เราก็สามารถเตะมาข้างหน้าได้นะครับ ก็คือเป็นลบแลมดา t นะครับ ln e ซึ่งมันฐาน e อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็กลายเป็น 1 นะครับ ด้านซ้ายครับ ln 0.3 ครับ เราก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ 0.3 นะครับ แล้วก็กดค่า ln เข้าไปก็ได้ลบ 1.203 นะครับ เอาประมาณนะครับ ลบ 1.2 นะครับ เพราะนั้นคูณด้วยลบ 1 เข้าไปทั้งสมการก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้ว่าค่าแลมดานะครับที่เรามาแทนค่าตอนท้ายนี่คือ 6.93 คูณ 10กำลังลบ3นะครับ คูณกับ t นะครับ อันนี้เป็น 1.2 นะครับ คราวนี้ t นะครับจะเท่ากับเอา 1.2 ตั้งหารด้วย 6.93 นะครับ โอเค 1.2 นะครับ หารด้วย 6.93 เท่ากับเท่านี้นะครับ 0.17 นะครับ 0.17 นะคราวนี้ตรง10กำลังลบ3นะครับ จากคูณเนี่ยย้ายไปหารนะครับ พอหารแล้วกลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมครับ ก็คือคูณด้วย 1,000 นะครับ คูณกันได้ 170 นะครับ ตอบ 170 ปีครับ เป็นเวลาที่ทำให้ธาตุกำมันตรังสีครับ จาก 100% นะครับ เหลือแค่ 30% ครับ